แล้วครับ
มาแล้ว
เอกนิษฐ์ปัญญาครับลงแทนนาโอกิมาเอดะครับ นัดที่แล้วลงมาก็สามารถเรียกจุดโทษให้กับทีมได้
ให้มาที่เอกนิษฐ์หาครับแปะต่อมาได้สวยหาครับจังหวะหลุดขึ้นมาของทาง อุราวะโอ้โหเลือกยิงเลยครับอิโตะวาตานาเบะเปิดมาลูกนี้ทาเวียคืนเข้ามาเอกนิษฐ์จับแล้วไหลต่อคืนกลับไปให้วาตานาเบะ เอกนิษฐ์ได้บอล จิ้มคืนกลับไปวาตานาเบะให้บอลมาเอาครับบอลออกมาถึงเอกนิษฐ์ มีตัวเติมขึ้นไปเอกนิษฐ์เลือกแปะคืนกลับมา ทาเคดะ เคดะ ยาสุย มาที่เอกนิษฐ์ คืนกลับไป ก็ยังเล่นได้